สวัสดีค่ะ พบกับรายการ Inside NSM ค่ะ รายการที่พาผู้ชมไปเรียนรู้เรื่องราวเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์ ผ่านองค์การพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์แห่งชาติที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย ถ้าจะมีอะไรที่ลึกลับซับซ้อนมากที่สุดก็คงจะเป็นเรื่องร่างกายของเราเนี่ยแหละค่ะ ไม่ว่าจะเป็นคำถามมากมายเยอะแยะไปหมดเลย วันนี้นเพชรพาผู้ชมไปเรียนรู้เรื่องราวเกี่ยวกับเซลล์และร่างกายของเราค่ะ ว่ามีความเป็นมาอย่างไรแต่ก่อนอื่นเราไปชม VTR ก่อนดีกว่าค่ะ
วิลเลียม ฮาวี มีชีวิตในช่วงพุทธศักราช 2121 ถึง 2200 เป็นแพทย์ชาวอังกฤษ ผู้ลบความเชื่อเก่าๆของแพทย์ในยุคศตวรรษที่ 17 ที่มีความเชื่อเกี่ยวกับระบบโลหิตในร่างกาย เขาเป็นผู้ค้นพบการไหลเวียนโลหิต หากทว่ากว่าจะได้รับการยอมรับ เขาก็ได้เสียชีวิตไปเสียแล้ว ในปีคริสตศักราช 1628 วิลเลียมตีพิมพ์ผลงานลงในหนังสือ ซึ่งมีรายละเอียดเกี่ยวกับการทำงานของหัวใจว่ามีหน้าที่ในการสูบฉีดโลหิต ลักษณะของหัวใจคล้ายกับถุงกล้ามเนื้อที่เต้นอยู่ตลอดเวลา และการเต้นของหัวใจก็ทำให้เกิดการไหลเวียนของโลหิต โดยมีเลือดแดงที่ไหลออกจากหัวใจไปหล่อเลี้ยงทุกส่วนของร่างกาย จากนั้นเลือดแดงจะกลายเป็นเลือดดำและกลับขึ้นมาสู่หัวใจอีกครั้งหนึ่ง เลือดจะถูกส่งเข้าไปยังหัวใจซีกขวาด้านบนก่อน จากนั้นจึงไหลเข้าสู่ห้องหัวใจซีกขวาด้านล่าง และส่งออกจากห้องนี้ไปสู่ปอด ซึ่งมีหน้าที่นำก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ในเลือดออกไป แล้วนำก๊าซออกซิเจนที่หายใจเข้าไปแทนที่ เมื่อปอดฟอกเลือดดำให้เป็นเลือดแดง แล้วจะถูกส่งกลับไปยังห้องหัวใจซีกซ้ายด้านบนอีกครั้งหนึ่ง จากนั้นจะถูกส่งไปยังห้องหัวใจซีกซ้ายด้านล่าง ซึ่งมีหน้าที่ในการส่งเลือดไปเลี้ยงทุกส่วนของร่างกาย และจะเป็นระบบเช่นนี้ไปเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นเมื่อใดที่หัวใจหยุดเต้น ก็เท่ากับว่าหยุดการสูบฉีดโลหิต เลือดในร่างกายก็จะกลายเป็นเลือดดำ ร่างกายไม่สามารถใช้ประโยชน์ได้และเสียชีวิตในที่สุด นอกจากนี้แล้ว วิลเลียมยังพบหน้าที่ของลิ้นหัวใจ ซึ่งอยู่ระหว่างห้องหัวใจต่างๆ ว่ามีหน้าที่ในการป้องกันไม่ให้เลือดไหลย้อนกลับไปทางเดิม นอกจากนี้เขายังพบหน้าที่ของลิ้นหัวใจ ซึ่งอยู่ระหว่างห้องหัวใจต่างๆ ว่าทำหน้าที่ป้องกันไม่ให้เลือดไหลย้อน เมื่อวิลเลียมเผยแพร่ผลงานการค้นพบออกไป ปรากฏว่าวงการแพทย์ไม่เห็นด้วยและถูกต่อต้านอย่างหนัก วิลเลียมเป็นแพทย์ประจำอยู่นานกว่า 25 ปี จนในที่สุดเขาก็ได้ลาออกจากหน้าที่ในปีคริสตศักราช 1646 เนื่องจากชราภาพมากแล้ว และเสียชีวิตในปีต่อมาที่กรุงลอนดอนในวันที่ 3 มิถุนายน คริสตศักราช 1657 การค้นพบของเขาไม่สูญเปล่า เมื่ออังตวนแวนเลแวนฮุตสามารถประดิษฐ์กล้องจุลทรรศน์ได้สำเร็จทำให้สามารถพิสูจน์ได้ว่าระบบการไหลเวียนโลหิตของมนุษย์เป็นอย่างที่วิลเลียมได้เคยกล่าวเอาไว้